และนี่คือการแข่งขันราเมน Fighter Championship ซึ่งเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์ของพิมรี่สั่งกินทุกอย่างกับผู้ท้าชิงริกิกินดะกินไม่แคร์พ่อแม่ล่มจมครับ และการแข่งขันเริ่มขึ้นณบัดนี้ คุณลิกิกินดะกินหมดไวมากครับเธอยกมือขอเพิ่มแล้วครับ
เมื่อเช้าแม่หุงข้าวทั้ง4หม้อ เต็มหม้อ ข้างบ้านนึกว่ามีงานบวช กินคนเดียวจ้า
ในขณะที่พิมรี่สั่งเธอดูสบายสบายสวยสวยลิกิยัง speed ไม่ตกเลยครับตอนนี้
เมื่อกี้ก็เพิ่งถ่าย ASMR มา3ตัวด้วยนะ เดี๋ยวจบนี่กินตำถาดต่อดีกว่า
แต่ละคนไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียว พิมรี่สั่งยกมือขอเพิ่มอีกแล้วครับ
ไม่ใช่ค่ะ พิมพ์อิ่มแล้วค่ะ
อ้าวเกิดอะไรขึ้นกับพิมรี่สั่งกันแน่ครับอยู่ดีๆก็อิ่มขึ้นมาเฉยๆไปทำอะไรมาครับเนี่ย
พูดได้จริงๆหรอคะ อิ่มน้ำค่ะ หมายถึงผิวหน้านะคะ อิ่มน้ำค่ะ ที่หน้าพิมพ์อิ่มน้ำนั่นก็เพราะ SOS Hyaluron X3 Concentrate Serum เซรั่มหัวเชื้อไฮยาลูรอนเข้มข้นผลิตจากประเทศญี่ปุ่น ตัวนี้แตกต่างจากตัวทั่วไปคือมี 3 ขนาดโมเลกุล มีทั้งไฮยาลูรอน ซูเปอร์ไฮยาลูรอน นาโนไฮยาลูรอน ทำให้เนื้อเซรั่มบางเบา ซึมลึกสู่ชั้นใต้ผิวได้ดีกว่า ช่วยเติมเต็มร่องริ้วรอยอย่างตรงจุด ใช้เพียง1หยดต่อการใช้1ครั้งนะคะ ใช้ง่ายแค่ผสมกับเครื่องสำอาง น้ำตบ สกินแคร์ หรือครีม เพื่อนๆจะใช้มาร์กหน้าทาลงบนสำลีแล้วก็มาร์กใต้ตา ตาก็อิ่มฟู ผิวเรียบเนียน รูขุมขนกระชับ ผิว glow กระจ่างใส และยังทาริมฝีปากหรือรอบดวงตาได้ด้วยค่ะ ช่วยกักเก็บน้ำได้ดี ทำให้ผิวเต่งตึง อิ่มฟูสวย อ่อนเยาว์แถมยังอ่อนโยนต่อทุกสภาพผิว หาซื้อกันได้ที่วัตสัน บูธ ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต โลตัส และอีฟแอนด์บอยค่ะ